สวัสดีค่ะ พบกันเวลาเดิม ห้าโมงเย็นของทุกๆวันกับช่องเปิดกรุพระขายถูก นี่ก็จะเป็น อี พี ที่ สี่ร้อยเก้าสิบหก แล้วนะคะ ก่อนอื่นก็จะต้องขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมแล้วก็มาอุดหนุนพระจากทางช่อง ถ้าท่านใดชมคลิปแล้วสนใจพระองค์ไหนก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ค่ะอย่าลืมนะคะ สนใจองค์ไหนชอบองค์ไหนรีบโทรรีบทัก วันนี้ก็มีพระสวยๆพระเดิมๆพระบ้านๆมาฝากมากมายเลยค่ะ แต่จะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปชมไปดูกันเลยค่ะ องค์แรกในวันนี้ก็จะเป็นเหรียญพระชัยหลังช้างสภาพดี มีทั้งหลังพอปลและก็หลังสกนะคะ วันนี้ได้มาหลายเหรียญนะคะ ก็จัดมาให้ชมหมดเลยนะคะ วันนี้จัดมาทั้งหมดก็ห้าเหรียญนะคะ มีหลังพอปรอยู่สามนะคะ แล้วก็หลังสกสองค่ะ น่าเก็บน่าสะสมมากๆเลยนะคะ ค่ะ ก็จะมีอยู่ห้าเหรียญนะคะ ด้านหลังเป็นสกสองเหรียญนะคะ สภาพดีค่ะ แล้วก็หลังพอปรสามเหรียญนะคะ สภาพดีนะคะ น่าเก็บน่าบูชาหรือน่าสะสมมากๆค่ะ เก็บทีเดียวได้ห้าเหรียญห้าองค์เลยนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญพระชัยหลังช้างกระไหลทองสวยเดิมนะคะ ก็จะอยู่ที่เหรียญละสองร้อยค่ะ เดิมๆนะคะ ถ้าท่านใดรับหมดห้าเหรียญ หนึ่งพัน ค่ะ นะเก็บน่าสะสมนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเพี้ยนวัดเกินกฐิน จังหวัดลพบุรี ต่อโค้ด ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง สภาพสวยเดิมนะเก็บน่าบูชาค่ะ นี่ก็เดิมๆนะคะ สวยค่ะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อเพี้ยนวัดเกินกฐินนะคะ ต่อโค้ดสภาพดีสภาพสวยองค์นี้ก็จะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่ จังหวัดสุพรรณบุรี ปี สองพันห้าร้อยสิบสอง สภาพใช้น่าเก็บน่าสะสมค่ะ นี่ก็เดิมๆนะคะ ถึงจะมีการใช้มาบ้างแต่ก็สวยเดิมค่ะ ค่ะสำหรับเหรียญเสมาหลวงพ่อมุ้ยนะคะ สภาพใช้เหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่ปง วัดธรรมเจดีย์ จังหวัดสิงห์บุรี ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า สภาพดีน่าเก็บน่าสะสมค่ะ นี่ก็สวยเดิมนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงปู่ปงนะคะ สภาพดีเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ สองร้ อยห้าสิบ ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญกลมหลวงพ่อเงินวัดบางคลานไม่ทราบปีสร้างสภาพดีน่าเก็บน่าสะสมค่ะนี่ก็เดิมๆนะคะสภาพดีค่ะค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะสภาพดีนะคะเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญเสมาเก่ามากสภาพใช้ไม่ทราบที่น่าเก็บน่าสะสมค่ะนี่ก็จะเป็นเหรียญเก่านะคะไม่ทราบที่เลยนะคะถ้าท่านใดทราบที่ก็จัดเลยนะคะกับเหรียญเก่าๆเดิมๆนะคะค่ะสำหรับเหรียญเสมาเก่าสภาพใช้ไม่ทราบที่องค์นี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยห้าสิบค่ะเก่าๆเดิมๆนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแก้ววัดสามเรือนอยุธยาปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด สภาพดีน่าเก็บน่าสะสมค่ะนี่ก็สวยเดิมนะคะค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อแก้วนะคะสภาพดีเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญพุทธซ้อนหลวงปู่ทวดหลวงปู่ทิมปี สองพันห้าร้อยเก้า สภาพใช้น่าใช้น่าบูชาค่ะนี่ก็เดิมๆนะคะน่าเก็บน่าบูชาค่ะค่ะสำหรับเหรียญเสมาเก่าสภาพใช้นะคะ หลวงปู่ทวดหลวงปู่ทิมนะคะเป็นเหรียญพุทธซ้อนสภาพใช้เหรียญนี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อจรัญลงยาเหรียญโลกทิพย์วัดอัมพวันจังหวัดสิงห์บุรีปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด สภาพสวยเดิมน่าเก็บน่าสะสมค่ะนี่ก็เดิมๆนะคะสวยค่ะค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อจรัญลงยานะคะเหรียญโลกทิพย์เหรียญนี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเชื้อวัดใหม่บำเพ็ญบุญจังหวัดชัยนาทปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า สภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะนี่ก็เดิมๆนะคะสภาพดีค่ะค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อเชื้อนะคะวัดใหม่บำเพ็ญบุญสภาพดีเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญขวัญถุงหลวงพ่อเขียนปี สองพันห้าร้อยหก วัดถ้ำขุนเนนจังหวัดพิจิตรสภาพใช้น่าใช้น่าบูชาค่ะนี่ก็เดิมๆนะคะมีการใช้มาบ้างแต่ก็เดิมๆค่ะค่ะสำหรับเหรียญขวัญถุงหลวงพ่อเขียนวัดถ้ำขุนเนนนะคะสภาพใช้เหรียญนี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญนั่งบัลลังก์ในหลวงรัชกาลที่เก้าปี สองพันห้ ร้อยสามสิบเก้า สภาพดีน่าเก็บน่าสะสมค่ะนี่ก็สวยเดิมนะคะค่ะสำหรับเหรียญนั่งบัลลังก์ในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะสภาพเดิมนะคะเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญกระไหลทองกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์หลังเรือจำลองจักรีนฤเบศรปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ สภาพสวยเดิมน่าเก็บน่าสะสมค่ะนี่ก็เดิมๆนะคะกระไหลทองเต็มค่ะค่ะสำหรับเหรียญกรมหลวงชุมพรนะคะ หลังเรือจำลองจักรีนฤเบศรนะคะสภาพสวยเดิมเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยห้าสิบค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหยดน้ำพระแก้วมรกตหลังพอปรสภาพดีน่าเก็บน่าสะสมค่ะนี่ก็ สภาพดีนะคะเหรียญนี้ก็พิธีดีพิธีใหญ่ก็น่าเก็บน่าสะสมค่ะค่ะสำหรับเหรียญหยดน้ำพระแก้วมรกตนะคะสภาพดีเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น เหรียญไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์จังหวัดนครศรีธรรมราชปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก สภาพสวยเดิมน่าเก็บน่าสะสมค่ะนี่ก็เดิมๆนะคะขาขายร่ำรวยเฮงๆรวยๆนะคะสำหรับเหรียญไอ้ไข่นะคะค่ะสำหรับเหรียญไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์นะคะเหรียญสวยสภาพเดิมเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยห้าสิบค่ะเดิมๆนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อสดวัดปากน้ำกทมสภาพดีน่าเก็บน่าสะสมค่ะนี่ก็เดิมๆนะคะค่ะสำหรับเหรียญหล่อหลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะคะสภาพดีเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระรอดเนื้อทินตะกัวหลังตอกโค้ดวัดโคนอนสภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะนี่ก็เดิมๆนะคะด้านหลังตอกโค้ดนะคะสำหรับองค์นี้เป็นพิมพ์พระรอดนะคะวัดโคนอนค่ะสภาพดีนะคะค่ะสำหรับพระรอดนะคะ วัดโคนอนสภาพดีองค์นี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยห้าสิบค่ะเดิมๆนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นแหนบหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าสุงจังหวัดชัยนาทสภาพดีน่าเก็บน่าสะสมค่ะนี่ก็เดิมๆนะคะแหนบด้านหลังไม่หักไม่หายอยู่ครบนะคะเดิมๆค่ะค่ะสำหรับแหนบหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะสภาพดีองค์นี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระพุทธชินราชเก่าไม่ทราบปีสร้าง สภาพใช้น่าเก็บน่าสะสมค่ะ นี่ก็เดิมๆนะคะ สภาพใช้นะคะ เห็นไหมคะ แต่ก็ยังสวยนะคะ สภาพใช้มาบ้างแต่ก็ยังถือว่าสวยนะคะ ค่ะสำหรับรูปหล่อพระพุทธชินราชนะคะ เก่าไม่ทราบที่สภาพใช้องค์นี้ก็จะอยู่ที่ห้าร้อยค่ะ เดิมๆนะคะ เก่าๆ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินเก่าไม่ทราบปีสร้าง สภาพเก่าน่าเก็บน่าสะสมค่ะ นี่ก็จะเป็นพระหลักเลยนะคะสำหรับหลวงพ่อเงินนะคะ น่าเก็บน่าสะสมทุกรุ่นนะคะค่ะสำหรับรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ เก่าๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่สี่ร้อยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปหล่อหลวงปู่สวง ต่อโค้ดหมายเลขใต้ฐานสภาพสวยเดิมน่าเก็บน่าสะสมค่ะ เห็นไหมคะ ตอกชื่อด้านหน้าเลยนะคะ ว่าหลวงปู่สวงนะคะ นี่ค่ะ สภาพสวยเดิมนะคะ มีโค้ดมีชื่อวัดบอกเสร็จสับเลยนะคะ โค้ดใต้ฐานตัวเลขใต้ฐานก็มีนะคะ เดิมๆค่ะ ค่ะสำหรับ รูปหล่อหลวงปู่สวงนะคะ สภาพดีองค์นี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยห้าสิบค่ะ เดิมๆนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหล่อเตารีดหลวงพ่อโอดวัดจันเสนสภาพดีน่าเก็บน่าสะสมค่ะ นี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งหลวงพ่อนะคะ ที่น่าเก็บน่าสะสมนะคะสำหรับหลวงพ่อโอดวัดจันเสนนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญหล่อหลวงพ่อโอดวัดจันเสนนะคะ สภาพดีองค์นี้ก็จะอยู่ที่ สี่ร้อยค่ะ เดิมๆนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเครื่องรางของขลังนะคะ เก่ากันหาชาลีหล่อเก่าไม่ทราบปีสร้างนะคะ สภาพดีน่าเก็บน่าสะสมค่ะ นี่ก็เดิมๆนะคะ ไม่ทราบที่แล้วก็ไม่ทราบปีสร้างนะคะ เก่ามากๆนะคะ กันหาชาลีนะคะ ค่ะสำหรับ เครื่องรางของขลังนะคะ กันหาชาลีหล่อเก่าไม่ทราบปีสร้างสภาพดีองค์นี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยห้าสิบค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระเนื้อผงวัดปากน้ำรุ่นห้า พระหนาสภาพดีน่าเก็บน่าสะสมค่ะ นี่ค่ะ องค์พระก็ค่อนข้างที่จะหนานะคะสำหรับพระผงรุ่นห้านะคะ องค์นี้นะคะค่อนข้างที่จะเล็กนะคะ แต่พระหนาพระสวยเดิมค่ะ ค่ะสำหรับพระผงปากน้ำรุ่นห้าสภาพดีนะคะ องค์นี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยห้าสิบค่ะ เดิมๆนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระเนื้อดินพิมพ์หลวงพ่อปานพิมพ์ขี่คุดอุดผงสภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะนี่ก็เดิมๆนะคะเห็นไหมคะ มีอุดผงด้านบนนะคะ องค์พระก็สมบูรณ์นะคะสำหรับพระเนื้อดินนะคะพิมพ์ขี่คุดองค์นี้นะคะก็จะอยู่ที่สามร้อยห้าสิบค่ะเดิมๆเลยนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระหลวงปู่ทวดเนื้อว่านเก่าไม่ทราบที่สภาพสวยสมบูรณ์น่าเก็บน่าสะสมค่ะนี่ก็เดิมๆนะคะสวยนะคะถ้าท่านใดทราบที่ก็จัดเลยนะคะพระเก่าๆเดิมๆนะคะค่ะสำหรับพระหลวงปู่ทวดเนื้อว่านเก่าไม่ทราบที่สภาพดีองค์นี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยห้าสิบค่ะเดิมๆนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระนางพญาเนื้อดินหลังตอกโค้ดเก่าไม่ทราบที่สภาพดีน่าเก็บน่าสะสมค่ะนี่ก็เดิมๆนะคะด้านหลังจะมีตอกโค้ดนะคะเป็นสัญลักษณ์ของเขานะคะแต่น่าเสียดายทางช่องไม่ทราบที่นะคะถ้าท่านใดทราบก็จัดเลยนะคะค่ะสำหรับพระนางพญาเนื้อดินหลังตอกโค้ดเก่าไม่ทราบที่สภาพดีองค์นี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยห้าสิบค่ะเก่าๆเดิมๆนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระปิดตาเนื้อผงรุ่นปลดหนี้วัดเกาะแก้วอรุณครามหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีปลุกเสกสภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะนี่ก็เดิมๆนะคะด้านหลังก็จะมียันของหลวงปู่โต๊ะนะคะสภาพก็เดิมๆค่ะค่ะสำหรับพระปิดตาเนื้อผงรุ่นปลดหนี้นะคะ สภาพดีองค์นี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยห้าสิบค่ะเดิมๆนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระรอดเนื้อผงสีขาวหลังตอกโค้ดเก่าไม่ทราบที่สภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะนี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งหลวงพ่อนะคะที่ไม่ทราบที่นะคะแต่พระเก่านะคะสวยเดิมค่ะค่ะสำหรับพระรอดนะคะเนื้อผงสีขาวหลังตอกโค้ดเก่าไม่ทราบที่สภาพดีองค์นี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยห้าสิบค่ะเก่าๆเดิมๆนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระสมเด็จเนื้อลายฝังตะกรุดเงินทองนาคหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองจังหวัดสิงห์บุรีสภาพดีน่าเก็บน่าสะสมค่ะนี่ก็เดิมๆนะคะถือว่าสวยเดิมค่ะค่ะสำหรับพระสมเด็จเนื้อผงลายหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะคะพระสวยพระเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยห้าสิบค่ะน่าเก็บน่าสะสมนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระสมเด็จปกโพหลังยันหลวงพ่อกวยวัดโคสิตาราม ตามสภาพนะคะสำหรับพระองค์นี้นะคะเลี่ยมพลาสติกพร้อมใช้ค่ะเห็นไหมคะก็ต้องมีบ้างนะคะสำหรับพระเนื้อผงเลี่ยมพลาสติกนะคะต้องมีก่อนมีพังบ้างเล็กน้อยนะคะเวลากดหรือว่าเรานำมาใช้นะคะนี่ค่ะเนื้อผงส่วนมากนะคะถ้าเลี่ยมก็ค่อนข้างที่จะมีปัญหาทุกองค์นะคะแจ้งเลยนะคะแต่องค์นี้นะคะก็จะมีด้านบนเล็กน้อยนะคะเห็นไหมคะร่อนๆเปิดๆนะคะเพราะว่าเลี่ยมอัดเข้าไปนะคะค่ะสำหรับพระสมเด็จปกโพนะคะ หลังยันหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะ เลี่ยมพลาสติกพร้อมใช้องค์นี้ก็จะอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น พระรูปเหมือนเนื้อผงหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองจังหวัดสิงห์บุรีสภาพสวยเดิมใส่ตลับพร้อมใช้ก็น่าใช้น่าบูชาค่ะนี่ก็เดิมๆนะคะสภาพใช้นะคะ แต่ก็ ยังสวยนะคะค่ะสำหรับพระรูปเหมือนเนื้อผงหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองจังหวัดสิงห์บุรีนะคะเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่ สามร้อยค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นตะกรุดโทนปลื้มมหาเศรษฐีเงินทองไหลมาวัดสวนหงส์บางปะมาจังหวัดสุพรรณบุรีปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ สภาพสวยสมบูรณ์ ใส่หลอดพร้อมห่วงสองห่วงนะคะเดิมๆพร้อมใช้พร้อมกล่องเดิมๆค่ะเห็นไหมคะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะค่ะและนี่ก็จะเป็นเครื่องรางของขลังอีกหนึ่งชนิดเลยนะคะสำหรับตะกรุดนะคะ นิยมกันมากเลยนะคะค่ะสำหรับตะกรุดโทนปื้มมหาเศรษฐีนะคะสุพรรณบุรีองค์นี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยค่ะพร้อมใช้เลยนะคะได้มาถึงสองห่วงเดิมๆแบบนี้เลยนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น เหรียญรูปไข่ลงยาเซียนแปะรุ่นเศรษฐีมหาเฮงวัดพระญาติสามัคคีธรรมจังหวัดอยุธยาปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สภาพสวยเดิมพร้อมกล่องเดิมๆน่าเก็บน่าสะสมค่ะเดี๋ยวเรามาชมเหรียญด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะสวยเดิมจริงๆนะคะสำหรับเหรียญเซียนแปะลงสีนะคะเพราะอยู่ในถุงซีลเดิมๆแบบนี้เลยนะคะพระไม่ได้ถูกอากาศเลยนะคะเห็นไหมคะสภาพก็สวยเดิมจริงค่ะค่ะสำหรับเหรียญเซียนแปะลงสีนะคะสวยๆเดิมๆพร้อมกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่ สามร้อยค่ะน่าใช้น่าบูชานะคะเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระกิ่งพระชัยวัฒน์ไพลีพินาศวัดบวรนิเวศวิหารสภาพสวยเดิมพร้อมกล่องเดิมๆน่าเก็บน่าสะสมค่ะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะนี่ค่ะสวยเดิมนะคะหนึ่งชุดสวยๆพร้อมกล่องเดิมๆกล่องสวยๆด้วยนะคะก็น่าเก็บน่าสะสมค่ะองค์แรกเป็นพระกิ่งนะคะผิวสวยผิววิ้งผิวเป็นลุงนะคะ สำหรับกิ่งก็ดังค่ะถือว่าสวยสมบูรณ์นะคะอีกองค์จะเป็นพระชัยวัฒน์นะคะสำหรับพระชัยวัฒน์ก็สวยเดิมนะคะสวยทั้งสององค์ค่ะ ค่ะสำหรับพระชุดนะคะพระกิ่งพระชัยวัฒน์ไพลีพินาศวัดบวรนิเวศวิหารนะคะพระสวยพร้อมกล่องเดิมๆชุดนี้ก็จะอยู่ที่ห้าร้อยค่ะสวยมากเลยนะคะพร้อมกล่องสวยๆเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ค่ะแล้วเราก็มาถึงชิ้นสุดท้ายในวันนี้แล้วนะคะชิ้นสุดท้ายในวันนี้ก็จะเป็นพระชัยกระไหลทองวัดสุทัศน์เทพวราราม ไม่ทราบปีสร้างนะคะแต่สภาพก็สวยเดิมนะคะเห็นไหมคะซองเดิมๆยังอยู่เลยนะคะเป็นพระเก็บพระสะสมพระบ้านๆจริงๆนะคะนี่ค่ะ เป็นพระชัยวัดกระไหลทองนะคะบอกได้คำเดียวนะคะว่าสวยมากค่ะเห็นไหมคะ สวยจริงนะคะนี่ค่ะเป็นทองเลยนะคะสำหรับองค์นี้นะคะ ต่อโค้ดใต้ฐานนะคะสภาพก็สวยมากค่ะค่ะสำหรับพระชัยกระไหลทองนะคะวัดสุทัศน์เทพวรารามนะคะพระสวยพร้อมกล่องเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่สี่ร้อยค่ะสวยมากเลยนะคะค่ะแล้วนี่ก็จะเป็นชิ้นสุดท้ายในวันนี้แล้วนะคะถ้าท่านใดชมคลิปแล้วสนใจพระองค์ไหนก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องแล้วเราจะไปเปิดกุพระร่วมกันขอบคุณมากค่ะ